สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จากการที่ดาวศุกร์โคจรยกย้ายมาสถิตณราศีพฤษภอันเป็นเรือนสุภะของท่าน โดยภาพรวมท่านจะมีความสุขจากการเดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์จะได้พบกับคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดน หรือท่านได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ และถ้าหากว่าท่านอยู่ในช่วงของการศึกษาในระดับสูงก็จะได้รับผลดีค่ะ รวมทั้งชาวลัคนาราศีกันย์ถ้าหากว่าท่านยังโสดอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้พบรักในต่างถิ่นต่างแดนด้วยค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์วางแผนการเดินทาง เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดใจเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ หรืออาจจะสร้างคอนเน็กชันระหว่างประเทศค่ะ